สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับกิจกรรมเช้านี้มีสาระ วันนี้นำเสนอสำนวนสุภาษิตคำพังเพย สำนวน ปั้นน้ำเป็นตัว ปั้นน้ำเป็นตัว หมายถึง โกหก หรือสร้างเรื่องขึ้นมาโดยไม่มีมูลความจริง อีกครั้งนะคะ ปั้นน้ำเป็นตัว หมายถึง โกหก หรือสร้างเรื่องขึ้นมาโดยไม่มีมูลความจริง ขอให้นักเรียนทุกคนติดตามความรู้จากกิจกรรมเช้านี้มีสาระ และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม จดบันทึกความรู้ลงในสมุดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ